วันนี้กิน ยำปลาดุกฟูที่ ก่อนขึ้นร้องเพลงอร่อยมาก ทุกคนครับพิมพ์ พิมพ์มาได้นะครับ อ่านเป็นได้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์เพจ ด้วย <coughs> เลิกงานแล้วครับ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับแต่ฝุ่น ฝุ่นเยอะมากครับ ฝุ่นฝุ่นหน้าเวทีเยอะเป็นห่วงแฟนครับคนที่มาดูมากกว่าเราอยู่ข้างบนมันแค่เป็นละอองขึ้นมา ซันไม่ได้แชร์ในเพจอะทุกคนต้องทำไงอะ ผมไม่ได้แชร์เพจอะ iPad อยู่ที่รถไม่ได้เอามาด้วยไม่ได้แชร์ เอาโทรศัพท์แม่มากดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ <coughs> เพจคิดถึงได้เห็นไหมครับ นี่แหละจะมาพูดให้ฟังวันนี้วันนี้น่า มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังด้วยทุกคน วันนี้เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ใช่ครับงานเลิกเร็วครับ อ่ะทุกคน <coughs> จะเล่าให้ฟัง มาถึงงานใช่ไหมวันนี้วันนี้ผมมีงานที่ภูเก็ตวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตครับเป็นงานประจำปีของวัดฉลองคือซันอะ ได้มาสามปี อืมใช่สามปีสามปีมางานเนี้ยงานสามปี ปีนี้มากับน้องแก้ม คือนักร้องหญิงนะครับ เชื่อไหมว่าตอนน้องแก้มขึ้นเราก็อุ้ยฝุ่นเยอะมากเลย <coughs> เราก็คนเขาจะมาดูไหมเพราะว่ามีเรามีอีกวงหนึ่งด้วยที่มารับเชิญ นะครับ พอช่วงซันขึ้นอ่ะทุกคน เราก็เห็นคนเขายืนเขายังไม่เข้ามาใช่ไหม มีเข้ามาบ้างปะปาย เราก็ใช้เทคนิคเด้งของเราเลยเด้งเอว แล้วก็บอกว่าทุกคนครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับผมไม่กลัวฝุ่นครับเพราะผมไม่กลัวฝุ่นครับตอนนี้มาเลยแต่ทุกคนต้องกลัวนะครับ จริงๆก็กลัวแหละอยากให้เขามาจอยหน้าเวที ทุกคนเชื่อไหมยังไม่จบเพลงแรกเลย คือเรื่องจริงนะยังไม่จบเพลงแรกเลย จีบแพรวพราวให้ติดนะตะโกนอย่างไงทุกคน ผมโอ้โห ทักทายคำแรกด้วยแบบนี้เลย สุดจริงๆแค่นั้นไม่พอนะครับขอบคุณมากครับของฝาก เห็นไลฟ์สดตลอดน้องซันเห็นแบบอัดคลิป น้องซันถือกล้องตลอดเลยเลยซื้อมาให้นี่ครับ จากดอม เอส พี ขอบคุณมากครับ แล้วรู้ไหมว่า <coughs> วันนี้ผมได้กำลังใจที่ผมผมไม่เหนื่อยเลยเพราะอะไรจับมือผมแล้วบอกว่า ดูไลฟ์สดตลอดเลยนะลูก เห็นหมดไม่ว่าจะเป็นดราม่าหรืออะไร คนเราอย่างนี้แหละ เราเดินเส้นทางแบบนี้มันเลือกยากสู้ๆนะลูก มองคนอย่างแม่น่ะให้กำลังใจ ผมฟัง ที่ผมร้องเพลงผมได้ยิน เป็นคนอีสานจับมือผม แล้วก็มี มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีน้องตัวเล็กอะน่าจะอยู่ในด้อม เอส พี หรือว่าน่าจะเคยมางานเราด้วย ตั้งรูปหน้าจอโทรศัพท์คือบอกเนี่ยหนูด้อม เอส พี ตั้งหน้าจอโทรศัพท์ยื่นให้ดู แล้ววันนี้ขอบคุณมาลัยมากนะครับแต่เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วมาลัย จากด้านหน้าเวทีขอบคุณมากเลย